ล่าสุดครับคุณผู้ฟังเกิดเหตุโรงงานสวายเรียงวอดในกัมพูชา ม็อบแรงงานฮือประท้วงนายจ้างจีน สถานการณ์วิกฤตกัมพูชากับสัญญาณกลียุคเรียกได้ว่ามาเรื่อยๆครับม็อบแรงงานเขมรดูท่าความหิวความอดอยากมันเยอะขึ้นอย่างต่อเนื่อง งานนี้ม็อบจ่อฮุนเซนเข้าไปเรื่อยๆทุกที
อื้อหือทั้งไฟไหม้ทั้งม็อบ
เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังครับ เริ่มจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมานี้ที่เมืองบาเวตจังหวัดสวายเรียง ซึ่งเป็นเมืองชายแดนติดกับเวียดนาม เวลาประมาณบ่ายสามโมงเพจ World Forum เขารายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานขนาดใหญ่แบบวอดวายเลยครับควันดำขโมงมองเห็นไปไกลหลายกิโลเมตร เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของทางกัมพูชาเขาก็ระดมรถน้ำกันจ้าละวัน
อ๋อ
แต่ที่เด็ดก็คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตครับดุเดือดส่วนใหญ่มาแนวสมน้ำหน้า หรือไม่ก็ฟ้าดินลงโทษ บางคนบอกว่าถ้าออกมาโทษไทยอีกขอให้รถดับเพลิงฉีดน้ำไม่ออก งานนี้ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตกันครับว่าไฟไหม้ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แต่น่าจะเป็นฝีมือของม็อบแรงงานที่แค้นนายจ้างจัดๆหรือเปล่าเพราะมันเกิดขึ้นหลังจากเหตุประท้วงใหญ่แค่วันเดียวเอง
อ๋อ คือมันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นด้วยใช่ไหมคะที่เป็นชนวนเหตุ
ถูกต้องครับ ย้อนกลับไปแค่วันเดียวคือวันที่ เจ็ด มกราคมปี สองห้าหกเก้า เพจส่องเขมรรายงานว่ามีแรงงานกัมพูชาในโรงงานเย็บผ้ากว่า สองพัน คน ลุกฮือขึ้นมาปิดถนนทางหลวงหมายเลข สาม ปิดตายการจราจรเลย สาเหตุเพราะทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของหัวหน้างานชาวจีน สอง เรื่องหลักๆเลยนะ หนึ่ง คือเรื่องปากครับ นายจ้างจีนด่าแรงมาก หาว่าคนเขมรโง่และจนนี้เจ็บจี๊ดเลยนะครับสำหรับพวกเขา
โหแรงค่ะ
ใช่ครับ และวันหยุดวันที่ เจ็ด มกราคมเนี่ยทางกัมพูชาเขาถือว่าเป็นวันแห่งชัยชนะ หรือวันที่เขาอ้างว่าชนะเขมรแดงแต่จริงๆ คือวันที่เวียดนามบุกยึดพนมเปญนะ ทีนี้แรงงานเขาก็อยากหยุดฉลอง แต่นายจ้างจีนบอกไม่ให้หยุดจะให้ทำงานต่อ มันก็เลยระเบิดตูมกลายเป็นจลาจล เรียกได้ว่าม็อบมาไม่พักครับตั้งแต่ปีที่แล้วยันปีนี้ แล้วทีนี้ย้อนไปเมื่อเดือนตุลาคมปี สองห้าหกแปด จากเหตุการณ์โรงงานปิดกิจการมาจนถึงการลุกฮือในเดือนมกราคมปี สองห้าหกเก้า ถือเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดของวิกฤตแรงงานกัมพูชาทีเดียวครับ
นั่นสิคะ มันดูต่อเนื่องยาวนานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และเป็นสัญญาณระดับสีแดงเข้มเลยด้วย คืออย่างนี้ครับต้องเข้าใจบริบทก่อนว่าตั้งแต่ช่วงปลายปี สองห้าหกแปด เนี่ยเศรษฐกิจกัมพูชาเริ่มส่งกลิ่นตุๆมาสักพักแล้ว มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือโดมิโนที่ล้มต่อกันมา เริ่มจากโรงงานหลายแห่งปิดตัวแบบดื้อๆ ทิ้งคนงานลอยแพไม่จ่ายค่าชดเชย อย่างกรณีโรงงานเลอคลาวชูสที่เลิกจ้างคนงานเกือบ สามพัน คนเมื่อปลายปีที่แล้ว นั่นก็ระเบิดลูกแรก
อา
ทีนี้พอมาถึงเดือนมกราคมปี สองห้าหกเก้า มันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจแล้วครับ แต่มันกลายเป็นเรื่องความปลอดภัยและความโกรธแค้นเข้ามาผสมโรง อย่างเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาที่โรงงานเจิ้นไทในพนมเปญหม้อไอน้ำระเบิด คนงานเสียชีวิตและบาดเจ็บระนาว ทั้งที่โรงงานนี้ผลิตกางเกงยีนส์ให้แบรนด์ดังระดับโลกอย่างลีวายแต่มาตรฐานความปลอดภัยกลับห่วยแตก อย่างที่บอกว่าเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุด เพราะมันฟ้องว่าระบบอุตสาหกรรมของเขากำลังพังทั้งระบบทั้งเรื่องเงิน เรื่องคนและเรื่องความปลอดภัย
ดูไม่ค่อยมีมาตรฐานกันเลยนะคะ
ใช่ครับ อย่างสถิติการประท้วงที่ปะทุขึ้นต่อเนื่องในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่ช่วงตุลาคม หกแปด ถึงมกราคม หกเก้า เนี่ย สะท้อนความล้มเหลวในการจัดการความขัดแย้งระหว่างนายจ้างจีนกับแรงงานท้องถิ่นแบบชัดเจนเลยครับ สถิติมันฟ้องว่า รัฐบาลกัมพูชาเอาไม่อยู่และนายจ้างจีนไม่แคร์โลกด้วย เพราะในช่วง สี่ เดือนนี้ตัวเลขการประท้วงพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ลองคิดนะว่าเดือนตุลาคมมีการประท้วงที่โรงงานทารันเพราะกฎระเบียบประหลาดๆอย่างปรับเงิน สิบ ดอลลาร์หรือประมาณ สามร้อย กว่าบาทยิงทามาสายแค่นาทีเดียวคิดดูสิครับแรงงานได้ค่าแรงวันละไม่กี่ร้อยโดนปรับทีแทบหมดตัว
อือหือ
และยังไม่หมดนะครับ ยังมีปัญหามันอยู่ที่วัฒนธรรมการทำงานที่เข้ากันไม่ได้เลย ซึ่งนายจ้างจีนเอาระบบอำนาจนิยมมาใช้แบบเข้มเลย กดขี่ ดูถูก เหยียดหยาม ในขณะที่แรงงานเขมรเขาก็มีความเป็นชาตินิยม และรักศักดิ์ศรีของเขา รัฐบาลกัมพูชาเองก็ตกที่นั่งลำบาก จะเข้าข้างคนงานมากก็กลัวทุนจีนหนี จะเข้าข้างจีนมาก คนงานก็ลุกฮือ ผลลัพธ์ก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็น คือแก้ปัญหาแบบลวกๆพอเกิดเรื่องทีก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปไกล่เกลี่ยที จบเป็นเคสเคสไป แต่ไม่เคยแก้ที่ต้นตอเรื่องทัศนคติของนายจ้างจีนได้เลย มันเลยปะทุซ้ำซากไม่จบไม่สิ้นครับ
อ่าถ้างั้นแล้วทำไมเมืองเศรษฐกิจพิเศษอย่างบาเวตและพื้นที่ชายแดนถึงกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักในการก่อวอร์ดประท้วงซ้ำซากเหรอคะ
คือบาเวตเนี่ยถ้าเปรียบเป็นบ้านเราก็เหมือนด่านสะเดาหรือแม่สอดครับเป็นเมืองหน้าด่านที่ติดกับเวียดนาม แต่ทำไมถึงเดือด นั่นก็เพราะว่าดงทุนจีนครับบาเวตคือแหล่งรวมโรงงานและคาสิโนของจีนที่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งพอมันรวมกันอยู่เยอะปัญหามันก็เยอะตามเป็นเงาตามตัวทั้งเรื่องแรงงาน เรื่องธุรกิจสีเทา
อา
อีกอย่างเลยคือเส้นเลือดใหญ่ที่ตีบตัน เพราะพื้นที่ชายแดนคือจุดขนส่งสินค้า พอมีปัญหากระทบกระทั่งกับไทยหรือเวียดนามในบางช่วงที่ต้องด่านปิดหรือการขนส่งล่าช้า โรงงานขาดวัตถุดิบก็ต้องหยุดงานหรือเลิกจ้าง คนงานก็ตกงานทันที มันอ่อนไหวต่อสถานการณ์ภายนอกมากครับ อีกเรื่องเลยคือกฎหมายที่เอื้อมไม่ถึงครับเขตเศรษฐกิจพิเศษในกัมพูชาบางทีมันเหมือนรัฐซ้อนรัฐนายจ้างจีนมีอิทธิพลสูง เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเกรงใจ หรืออาจจะมีส่วยเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้การบังคับใช้กฎหมายแรงงานมันหย่อนยานแรงงานถูกกดขี่ได้ง่ายกว่าพื้นที่ชั้นในพอมันกดดันมากๆเข้า มันก็ระเบิดครับ
เป็นพื้นที่สีเทาจริง ๆ ด้วยนะคะ และอย่างนี้นอกจากจังหวัดสวายเรียงแล้ว พื้นที่ที่มีกลุ่มทุนจีนหนาแน่นอย่างสีหนุวิว หรือปอยเปตเนี่ยค่ะ มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ไหมคะ
โอ้โห เสี่ยงล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ใช่แค่เสี่ยงนะ แต่มันเริ่มแล้วด้วยซ้ำ อย่างที่สีหนุวิลเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งมีข่าวใหญ่ที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้ คือเหตุจลาจลในย่านไชน่าทาวน์ของเขา แต่งานนี้ไม่ใช่คนเขมรตีกับจีนนะครับ กลายเป็นแรงงานปากีสถานตีกับนายจ้างจีนงงไหมล่ะว่ามายังไง คือที่นั่นเขานำเข้าแรงงานแขกมาเยอะ แล้วนายจ้างจีนไปดูถูกเรื่องศาสนาของเขา เข้าไปพังเข้าของกันเละเทะ ตำรวจต้องจับกุมไปกว่า สองร้อย คนนะครับ
อือหือ แล้วที่ปอยเปตล่ะคะ
ส่วนปอยเปตที่ติดบ้านเราเนี่ยก็อาการน่าเป็นห่วงครับ เพราะผลพวงจากสงครามชายแดนไทยกัมพูชาช่วงมกราคมนี้ทำให้ด่านปิดธุรกิจชะงักคนตกงานเพียบ พอคนตกงานไม่มีเงินกินข้าวความเครียดมันสูงครับ แค่มีใครจุดชนวนนิดเดียว เช่นข่าวลือ หรือการกระทำแย่ๆของนายจ้างจีนรับรองว่าลุกฮือตามสวายเรียงแน่นอนมันคือเชื้อไฟที่ราดน้ำมันรอไว้แล้วอะครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะมีแรงงานชาติอื่นมาผสมโรงด้วย วุ่นวายจริงค่ะ
ใช่ครับ แล้วถ้าถามว่าการที่แรงงานกว่า สองพัน คนกล้าลุกฮือปิดถนนในวันที่ เจ็ด มกราคม ถือเป็นการส่งสัญญาณท้าทายอำนาจรัฐ และกลุ่มทุนจีนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปีไหมเนี่ยครับ ผมบอกได้เลยว่านี่เป็นการตบหน้ารัฐบาลฮุนมาเนตและฮุนเซนพ่อของเขาแบบฉาดใหญ่เลย คิดดูครับ วันที่ เจ็ด มกราเนี่ยรัฐบาลเขาพยายามโปรโมทเป็นวันศักดิ์สิทธิ์วันแห่งความภาคภูมิใจที่ปลดปล่อยประเทศจากเขมรแดงแต่ประชาชน
กลับเลือกวันนี้มาประท้วงมาปิดถนนด่าทอนายจ้างจีนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงหลักของรัฐบาลซะอย่างนั้น
พวกเขาคงทนไม่ไหวแล้วจริง ๆ สินะคะ
ใช่เลยครับ และมันแปลความหมายได้สองนัยยะหนึ่งคือความกลัวลดลง แรงงานไม่กลัวอำนาจรัฐ หรืออิทธิพลจีนเหมือนก่อนแล้ว เพราะความหิวมันน่ากลัวกว่า สอง คือความศรัทธาเสื่อมถอย ประชาชนเริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่าชัยชนะที่รัฐบาลพูดเปล่าๆเนี่ยมันชนะจริงหรือเปล่า หรือชนะแค่ชนชั้นนำแต่ประชาชนยังเป็นทาสในทุนต่างชาติอยู่เลย ซึ่งการเลือกวันประท้วงในวันนี้เนี่ยครับคือสัญลักษณ์ทางการเมืองที่แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ก็จริงนะคะ
ส่วนปัญหาการเหยียดเชื้อชาติที่สะสมมาตั้งแต่เหตุการณ์โรงงานปิดตัวช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้โรงงานในสวายเรียงวอดวายมากกว่าแค่เรื่องวันหยุดไหม อันนี้ผมว่าเรื่องวันหยุดเป็นแค่ข้ออ้างครับ เพราะหลักๆ คาดว่ามาจากความเกลียดชังทางเชื้อชาติ เพราะอะไร เพราะต้องยอมรับความจริงว่าคนกัมพูชาจำนวนมาก มีความรู้สึกไม่ชอบหน้าคนจีนรุ่นใหม่ที่เข้ามาลงทุนแบบกอบโกย หรือก็คือจีนเทาเนี่ยอยู่แล้วครับ
อ่า
เพราะตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงงานปิดตัวแล้วหนีหนี้ทิ้งคนงานเป็นหมื่นๆคน มันสร้างแผลใจไว้ลึกมาก พอมาเจอเหตุการณ์ที่นายจ้างด่าว่าเขมรโง่เขมรจน มันเหมือนเอาน้ำมันราดลงไปในกองไฟ เพราะว่าความรู้สึกคนพวกนี้มาโกงบ้านเรา แล้วยังมาดูถูกเจ้าของบ้านอีก มันรุนแรงมากครับไฟไหม้โรงงานที่สวายเรียงเนี่ยผมมองว่ามันคือการระบายความแค้นที่สะสมมาจากเรื่องศักดิ์ศรีล้วนๆไม่ใช่แค่เรื่องอยากหยุดงานวันเดียวแน่นอน
แต่เรื่องศักดิ์ศรีนี่มันยอมกันไม่ได้จริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ ทีนี้ถ้าเรามองในมุมเศรษฐกิจเนี่ยหากนับรวมเหตุการณ์ประท้วงย่อยและการปิดโรงงานตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นมา ตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงมหาศาลขนาดไหนแล้วก็บอกเลยครับว่ามหาศาลจนรัฐบาลกัมพูชาไม่กล้าเปิดเผยตัวเลขจริงเลย แต่ถ้าให้ผมประเมินจากข้อมูลวงในเทียบกับปีก่อนหน้า ความเสียหายน่าจะพุ่งขึ้นไปไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อื้อหือ
ลองบวกลบตัวเลขดูเล่น ๆ นะครับ อย่างโรงงานปิดตัวหนีหนี้ค่าชดเชยที่แรงงานไม่ได้ สูญเสียเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบไปหลายล้านดอลลาร์ ไหนจะการส่งออกที่ชะงักจากด่านชายแดนที่ปิดเพราะสงครามกับไทย และทรัพย์สินที่เสียหายจากการเผาทำลาย ที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ประเมินค่าไม่ได้ตอนนี้ ทุนดีๆ จากญี่ปุ่นหรือยุโรปที่เคยเล็งกัมพูชาไว้เขาเบรกหมดแล้วครับ เพราะใครจะกล้าไปลงทุนในที่ที่โรงงานไฟไหม้รายวัน แถมมีสงครามชายแดนอีก เพราะงั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ จี ดี พี กัมพูชาที่เคยคุยว่าจะโตสวยหรู ผมว่ามีสิทธิ์ร่วงครับ
ฟังดูแล้วอนาคตมืดมนมากเลยค่ะ
จริงครับ ทีนี้เรามาเรื่องสุนทรพจน์ของฮุนเซนที่เตือนเรื่องกลียก มีความเชื่อมโยงกับข้อมูลข่าวกรองเรื่องคลื่นใต้น้ำของกลุ่มแรงงานที่เริ่มก่อตัวมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วบ้าง ผมบอกเลยว่าเชื่อมโยงกันแบบแยกไม่ออกฮุนเซนเนี่ยเป็นจิ้งจอกเฒ่าทางการเมือง จมูกไวมาก การที่เขาออกมาพูดในวันชัยชนะ เจ็ด มกราคม โดยใช้คำว่าระวังจะสูญเสียสันติภาพ หรือเตือนเรื่องกลียกเนี่ยเขาไม่ได้พูดลอยๆครับเขารู้ดีว่าข้างล่างเนี่ยเดือดแค่ไหน
นั่นสิคะ
และต้องบอกครับว่าหน่วยข่าวกรองของกัมพูชารู้อยู่แล้วว่ากลุ่มแรงงานเริ่มมีการจัดตั้งสหภาพที่เข้มแข็งขึ้น มีสหภาพจดทะเบียนกว่า หก พันแปดร้อย แห่งแล้วและเริ่มมีการเชื่อมโยงกันข้ามโรงงาน เพราะงั้นสุนทรพจน์ของฮุนเซนจึงมีเป้าหมายเพื่อขู่และเบี่ยงประเด็นครับ โดยเหมือนกับขู่ว่าถ้าพวกเอ็งยังวุ่นวายบ้านเมืองจะกลับไปเป็นเหมือนยุคเขมรแดง ซึ่งนี่เป็นมุกหากินของแกเลย และเบี่ยงประเด็นด้วยการไปด่าไทย ไปปลุกระดมเรื่องชายแดน เพื่อให้คนกัมพูชาลืมความโกรธเรื่องปากท้อง แล้วหันไปเกลียดไทยแทนที่รู้ก็เพราะนี่คือสูตรสำเร็จของนักการเมืองที่นั่นเลยครับ
แผนสูงจริงๆนะคะ เบี่ยงประเด็นตลอด
ใช่ไหมล่ะครับ แล้วแนวโน้มความรุนแรงในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยบอกเลยอาจจะยกระดับจากการประท้วงปิดถนน ไปสู่การทำลายทรัพย์สินในนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆด้วย ซึ่งมันมีแนวโน้มสูงมากครับที่จะกลายเป็นแบบนั้น เพราะอย่างที่เห็นที่สวายเรียง มันคือตัวอย่างนำร่องเมื่อการเจรจาไม่ได้ผล และการประท้วงสันติถูกเมินเฉย ฝูงชนจะยกระดับความรุนแรงขึ้นโดยธรรมชาติครับ
อ่า
ซึ่งตอนนี้รูปแบบมันเปลี่ยนจากเดินขบวนมาเป็นเผาและทำลายแล้วครับ ยิ่งถ้ามีข่าวลือหรือมีคลิปวิดีโอนายจ้างทำร้ายลูกจ้างหลุดออกมาอีก ซึ่งมีโอกาสสูงมากในยุคโซเชียลเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆ ในกำปงสปือ หรือแม้แต่ชานกรุงพนมเปญก็อาจจะกลายเป็นทะเลเพลิงได้ไม่ยากเลย เพราะความคับแค้นมันอัดแน่นเต็มอก รอแค่คนจุดชนวนเท่านั้น
แล้วการที่นายจ้างจีนไม่ยอมรับวันแห่งชัยชนะของเขมรเนี่ยค่ะ มันเป็นข้ออ้างหรือเป็นความไม่เข้าใจทางวัฒนธรรมคะ
เป็นทั้งสองอย่างผสมกันครับ แต่น้ำหนักไปทางความไม่ใส่ใจมากกว่า คือนายจ้างจีนกลุ่มนี้เขาเข้ามาด้วย mindset ว่าฉันเอาเงินมาให้พวกเธอต้องทำงาน เขาไม่ได้มองว่าต้องมาเรียนรู้วัฒนธรรมอะไรของท้องถิ่นสำหรับเขาวันหยุดคือการขาดทุน และอีกอย่างคือลึกๆแล้วคนจีนเขาก็อาจจะมองว่าวันแห่งชัยชนะของกัมพูชามันเป็นเรื่องการเมืองภายใน ไม่เกี่ยวกับเขาทำไมต้องมาหยุดงานให้เสียการผลิตด้วย ความคิดแบบทุนนิยมสุดโต่งที่ไร้มนุษยธรรมครับ คือรากเหง้าของปัญหาที่แก้ยากมาก เพราะตราบใดที่รัฐบาลกัมพูชายังโอทุนจีนแบบไม่ลืมหูลืมตา นายจ้างพวกนี้ก็จะไม่ยอมปรับตัว
สงสารคนทำงานจริงๆค่ะ เจอเจ้านายแบบนี้
ใช่ครับ แต่ต้องบอกว่าจากบทเรียนไฟไหม้โรงงานล่าสุด ทางการกัมพูชามีมาตรการรับมืออยู่ สอง ไม้ตายครับ ไม้แรกคือใช้กำลังเข้าปราบแบบที่ทำที่สีหานุวิล คือจับกุมแกนนำกวาดล้างผู้ชุมนุมแบบรวดเร็ว เพื่อไม่ให้เชื้อไฟลาม ส่วนไม้ที่ สอง คือละครลิงหลอกเจ้าครับ คือส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงลงพื้นที่ไปไกล่เกลี่ยแบบขอไปที ให้ข่าวว่าเคลียร์จบแล้ว เหมือนกรณีโรงงานยูเจียแชงที่บอกว่าจบด้วยข้อตกลง สิบ ข้อครับ
อ่า
แต่ถ้าถามว่ารับมือไหวไหมถ้าเกิดพร้อมกัน ผมบอกเลยว่าไม่ไหวครับกำลังตำรวจและทหารของกัมพูชาตอนนี้ ส่วนหนึ่งต้องไปตรึงกำลังที่ชายแดนไทย ถ้าเกิดจลาจลกลางเมืองพร้อมกันหลายจุด สภาพคล่องของกองกำลังจะไม่พอครับ และใช่ครับ นี่คือฝันร้ายที่ฮุนเซนกลัวที่สุด สรุปแล้วเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อนในช่วงสั้น ๆ นี้ คือระเบิดเวลาจากความคับแค้นของแรงงาน มันคือผสมผสมที่ลงตัวของหายนะ อย่างเศรษฐกิจตกต่ำบวกกับนายทุนต่างชาติกดขี่ บวกกับรัฐบาลที่อ่อนแอและคอร์รัปชัน ไหนจะบวกกับกระแสชาตินิยมที่ถูกปลุกปั่นจนควบคุมไม่ได้ ทั้งหมดนี้มันหมักหมมมาเป็น สิบ ปีครับ ไม่ใช่เพิ่งเกิดแน่นอน กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ